เคยสงสัยกันไหมครับว่า ธุรกิจต่างๆ เขาเล่าเรื่องราวความสำเร็จของตัวเองผ่านอะไรกัน จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดเลยนะคะ เพราะทุกอย่างมันถูกบอกเล่าผ่านภาษาของมันเอง ภาษาที่เรียกว่าการบัญชี ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขน่าเบื่อๆนะ แต่มันคือทุกการเคลื่อนไหว ทุกการตัดสินใจและทุกย่างก้าวของธุรกิจนั้นๆ เลย และคำถามก็คือ ธุรกิจจะเล่าเรื่องของตัวเองผ่านอะไรคำตอบก็คือ ผ่านภาษาทางการเงินของมันเองนี่แหละครับ และถ้าเราเข้าใจภาษานี้นะ เราก็จะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเลย เหมือนกับว่าเราได้แอบอ่านไดอารี่ของธุรกิจนั้นเลยล่ะครับ โอเค เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ทุกๆ ภาษาย่อมมีไวยากรณ์หรือโครงสร้างพื้นฐานของมันใช่ไหมครับสำหรับภาษาของธุรกิจ โครงสร้างนั้นก็คือ สมการง่ายๆ แค่สมการเดียวเท่านั้นที่เป็นเหมือนกฎควบคุมทุกอย่างอยู่เบื้องหลัง เรามาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะสินทรัพย์ หรือ Assets พูดง่ายๆเลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทเป็นเจ้าของ แล้วก็คาดว่าจะสร้างประโยชน์ให้ในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด อุปกรณ์สำนักงาน หรือแม้กระทั่งเครื่องจักร ทุกอย่างที่จับต้องได้และมีมูลค่านั่นแหละครับคำต่อมาก็คือหนี้สิน หรือ Liabilities อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือสิ่งที่บริษัทติดหนี้คนอื่นอยู่ อาจจะเป็นเงินที่ต้องจ่ายให้ซัพพลายเออร์หรือเงินที่กู้มาจากธนาคาร พูดอีกอย่างก็คือภาระผูกพันทั้งหมดของบริษัทนั่นเอง และคำสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ ส่วนของเจ้าของหรือ Equity อ่ะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ ถ้าเราเอาสินทรัพย์ทั้งหมดของบริษัทไปขาย แล้วเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปจ่ายหนี้สินทั้งหมดที่มี เงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่นั่นแหละครับ คือส่วนที่เป็นของเจ้าของจริง ๆ หรือเรียกว่าเป็นส่วนแบ่งของเจ้าของในธุรกิจนี้ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย สมการการบัญชีที่ว่า สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ ไม่ว่าธุรกิจจะทำอะไร ซื้ออะไร ขายอะไร หรือเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สมการนี้จะต้องสมดุลแบบนี้เสมอ มันคือกฎเหล็กของโลกธุรกิจเลยก็ว่าได้ เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ นะครับ เราจะลองไปตามติดชีวิตของสตาร์ทอัพน้องใหม่บริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Fast Forward กัน เราจะไปดูกันว่าในเดือนแรกของพวกเขาเนี่ย สมการนี้มันทำงานยังไงในชีวิตจริง และมันบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพวกเขาบ้าง วันแรกของการทำธุรกิจ มันเริ่มขึ้นแล้วครับ คุณชาร์ลส์เทเลอร์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง ได้เอาเงินส่วนตัว 30,000 ดอลลาร์ มาลงทุนเพื่อก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา นี่คือธุรกรรมแรกสุดที่ทำให้ Fast Forward ถือกำเนิดขึ้นมาจริง ๆ เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น สมการของเรามันสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบเลย บริษัทมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือเงินสด 30,000 ดอลลาร์ และในเวลาเดียวกัน เจ้าของก็มีส่วนของเจ้าของในบริษัทเพิ่มขึ้น 30,000 ดอลลาร์เหมือนกัน เป๊ะเลยสองข้างเท่ากันพอดี เอาละพอมีเงินทุนแล้วก็ต้องเริ่มขยับขยายกันหน่อยใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า ตลอดทั้งเดือนเนี่ย ธุรกรรมต่างๆ จะทำให้สมการของ Fast Forward มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ธุรกรรมต่อมา Fast Forward เขาเอาเงินสด 2,500 ดอลลาร์ ไปซื้ออุปกรณ์สำนักงาน ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือเงินสดไปเป็นสินทรัพย์อีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คืออุปกรณ์เท่านั้นเอง จะเห็นได้เลยนะครับว่า ถึงแม้รูปแบบของสินทรัพย์จะเปลี่ยนไป คือเงินสดลดลง แต่อุปกรณ์เพิ่มขึ้น สุดท้ายแล้วมูลค่ารวมของฝั่งสินทรัพย์ก็ยังเท่าเดิมเป๊ะๆทำให้สมการยังคงสมดุลอยู่เหมือนเดิม โดยที่ฝั่งขวาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เอะแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้ของ แต่ยังไม่อยากจ่ายตังค์ล่ะทำได้ไหม แน่นอนครับ Fast Forward ซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีก 7,100 ดอลลาร์ แต่คราวนี้เป็นการซื้อแบบเชื่อไว้ก่อน หรือที่เรียกว่า on credit ซึ่งมันหมายความว่าบริษัทได้ของมาใช้ก่อนก็จริง แต่ก็สร้างหนี้สิน หรือสัญญาว่าจะจ่ายเงินในอนาคตขึ้นมาด้วยนั่นเอง ผลก็คือ สินทรัพย์ของบริษัทเพิ่มขึ้นเพราะได้อุปกรณ์มาเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันหนี้สินหรือสิ่งที่ต้องจ่ายคืนในอนาคต ก็เพิ่มขึ้นด้วยจำนวนเท่ากันเป๊ะๆเลยครับ โอ้โห มันสมดุลกันตลอดเวลาจริง ๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกธุรกิจรอคอย Fast Forward สร้างรายได้ครั้งแรกได้สำเร็จครับ โดยให้บริการที่ปรึกษา แล้วก็ได้รับเงินสดเข้ามา 4,200 ดอลลาร์ การมีรายได้นี่แหละครับ คือวิธีที่ธุรกิจสร้างมูลค่าเพิ่ม และมันจะส่งผลโดยตรงไปที่ส่วนของเจ้าของทันที เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าทั้งเงินสดของบริษัท และส่วนของเจ้าของเนี่ยเพิ่มขึ้นพร้อมๆกันเลย เพราะธุรกิจได้ทำงานและสร้างคุณค่าจนเกิดเป็นรายได้ขึ้นมา นี่แหละครับคือการเติบโตของธุรกิจอย่างแท้จริง ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องแยกให้ออกนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์กับค่าใช้จ่าย การซื้ออุปกรณ์เนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ เพราะมันจะให้ประโยชน์กับเราในอนาคตได้อีกนาน แต่การจ่ายค่าเช่าออฟฟิศถือเป็นค่าใช้จ่ายครับ เพราะประโยชน์ของมันถูกใช้ไปในตอนนี้แล้ว ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้แหละครับ ที่จะไปลดส่วนของเจ้าของลง เพราะมันคือต้นทุนที่ต้องจ่ายออกไปเพื่อให้ได้รายได้มานั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราได้ดูจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ รายได้ ค่าใช้จ่าย ตอนนี้ได้เวลาเอามันมาประกอบร่างกันแล้วครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของเรื่องราวนี้ และนี่ก็คือสมการบัญชีฉบับเต็ม จะเห็นว่าฝั่งส่วนของเจ้าของนั้น จริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดซ่อนอยู่ มันคือเงินทุนเริ่มต้น บวกด้วยรายได้ที่หามาได้ แล้วก็ต้องหักลบด้วยเงินที่เจ้าของถอนออกไปใช้ส่วนตัว และค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้น สมการนี้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของธุรกิจได้อย่างครบถ้วนจริง ๆ ครับ และหลังจากผ่านไป 1 เดือนเต็มๆ ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านธุรกรรมต่างๆ มามากมาย นี่คือภาพรวมสถานะการเงินสุดท้ายของ Fast Forward ครับ สังเกตดูนะคะว่ายอดรวมสินทรัพย์ยังคงเท่ากับยอดรวมหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของพอดีเป๊ะ ทุกอย่างยังคงสมดุล และที่สำคัญ บริษัทก็เติบโตขึ้นจากจุดเริ่มต้นด้วย มันก็สรุปได้เหมือนกับที่เอกสารต้นฉบับเขาว่าไว้นะครับว่า การบัญชีเนี่ยมันโชว์ให้เห็นภาพใหญ่ๆ 2 อย่างของบริษัทนั่นก็คือ สิ่งที่บริษัทเป็นเจ้าของ และสิ่งที่บริษัทเป็นหนี้ มันคือภาพสะท้อนที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลยครับว่า ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในมือและเราติดค้างใครอยู่บ้าง สุดท้ายนี้ แม้ว่าตัวเลขในบัญชีมันจะลงล็อกพอดีเป๊ะ แต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วธุรกิจนี้สุขภาพดีจริง ๆ หรือเปล่า การที่ตัวเลขสมดุลเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ และการเข้าใจภาษานี้แหละ ที่จะช่วยให้เรามองลึกลงไป เพื่อค้นพบคำตอบนั้นได้ด้วยตัวเอง